เรา มาถ่ายทำรายการ อันนี้เบื้องหลัง behind the scene นะวันนี้แนนก็ได้มาร่วม การแจกของที่ตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก นะคะ วันนี้เราก็ไลฟ์สด นะคะก็มีประชาชน 609 ครัวเรือนวันนี้เป็นวันที่ 3วันนี้มาถ่ายทำรายการกันนี่เป็น behind the scene ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่นครสวรรค์นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันวันนี้ เรามาถ่ายทำรายการที่นี่ Fasai skyblue และบันเทิงสตอรี่ค่ะ อ่ะ Behind the scene งานกำลังเริ่มแล้ววันนี้ นะคะ อย่าลืมชมรายการเรานะคะ โอเค ปลาร้า จ่าวิรัต วันนี้ปลาร้าจ่าวิรัต เป็นสปอนเซอร์ค่ะ นะคะในงานปันสุขปันน้ำใจด้วยรักและห่วงใยจากรตตวิรัตโตอิมและคุณไพลินโตอิมค่ะ นะคะ ก็มาแจกถุงยังชีพค่ะ